โอ้เป็นไงเมื่อยบ่
ไม่
เลี้ยงวัวนี่ดีบ่
บ่ดี
เอาคือบ่ดีไปหยัง
ให้หยาเมื่อย
โอ้
สำหรับ พ่อแม่พี่น้องบอกไปสู่บุทุกคนมื้อนี้มาพ้อกันกับน้องกาบ้านในครับ มื้อนี้สิพามาตัดหญ้ากับพ่อกับแม่กับไอ้เพ่ครับ คุณครับพ่อ
ครับ สวัสดีครับ พ่อน้องกาบ้านนาครับมื้อนี้สิพามาตัดหญ้าครับ คุณครับแม่น้องกาเป็นผู้ตัด นะสิพาไปเบิ่งไปเบิ่งกันเลยครับ
มามา พ่อเดี๋ยวว่า
นี่ครับวิธีตัดหญ้าครับ ตัดหลังผู้แท้ก่อนครับ ตัดหลังผู้แท้ ตัดหลังผู้แท้เลยแล้วก็ตัดขางสองขางครับมันยังเปลี่ยนดี ผู้ลังคนก็ตัดบ่คือกันเนี่ยครับผู้ลังคนก็ตัดขางขึ้นมาเลยตัดขางขึ้นมาสองขางเลยหลังมันก็บ่เปลี่ยนดีครับมัน นี่ครับวิธีตัด แต่ละคนก็ตัดบ่คือกันเนาะครับตัดหญ้า บรรยากาศยามแลง ห้าโมงนี่แดด แดดทั้งร้อนนึกเอาครับ มึงครับ เขางามครับปีนี้สวมหัวลิบเด้อ ครับกลับมากับน้องกากับแม่น้องกาครับ มื้อนี้น้องกามากวาดหญ้าบ่น้องกา
งานกับหอบปวดกับหอบ
ครับเปลี่ยนยาวกับบ่ใส่ ทูมื้อติมาจังซี่
งาน
โอ้ เป็นไงเมื่อยบ่
ไม่
เลี้ยงวัวนี่ดีบ่
บ่ดี
เอาคือบ่ดีไปหยัง
ให้หยาเมื่อย
โอ้ บ่ดียังไง นี่ครับตัดหญ้าทุกมือครับ
หัวหลาย
ตัดหญ้าทุกมือ
ก็เลยได้หาหญ้าหลาย
กับน้องกา กับแม่น้องกา ตัดทุกมือครับบ่ได้ถ่ายมื้อนี้เลยมาถ่ายลองเบิ่งครับ กับไผ่น้อย ผู้หนึ่ง ตัดทุกมือแล้วครับผมมาถ่ายได้ไหวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ ว่าเลี้ยงวัวมันเป็นแต่ไม่ได้ลำบากบ่ อย่าทีอย่าที นี่พี่ อืม
อะไรอะไรก็ใส่เบ็ดอีพีสามดีกว่า
ไปไปกันน้องกะน้อยแม่ตัดแล้วกัน
นะ นะ
หญ้าก็อึดแล้วเหรอครับพี่น้อง หญ้าต่อสอง ห่างๆเลี้ยมเอา
พอคู่มาใส่เบ็ดอีพีสามเนี่ยว่าเขาจะได้ปลาหลายคืออีพีสอง
ใส่อยู่เดี๋ยวให้บ้าง
ซื้อเบ็ดมาก่อนสิวะ
เอาบอกท่านผู้ชมแน่น้องกานะ ต้องกับฟ้องนะ
นะครับ บ่บอกยังไรเดี๋ยวครับไง
เมื่อยยังได้เห็นอย่างอยู่ เออ เมื่อยยังได้เห็นอย่างอยู่
ไงตัว
ไปครับไปหอมยามกันครับ
ไปไปเบิ่งกันครับ
ไปเบิ่งหอมยามกันเลยครับ ครับมาหอมยามกันเลยครับไป
โอ้แดดแห้งเลย
เอายังมาใส่น้องกา
หอบไปเลยไม่ต้องใส่ นี่ครับหมาผิดบูครับคือว่าน้องเศรษฐีครับ ไปเศรษฐีไป
บรรยากาศยามแลง ห้าโมงกว่าแล้วครับแต่ว่าแดด โอ้แดดตัวนี้
แรง
สุด
แดดแห้ง
ฝนตก
ยอดว่ะ
ฝนตกเสาได้สองมือแดดบักแห้งเลยครับ
ดูนี่เหี้ยแตกว่ะ
แค่แตกเต็มโตเลยมันเนี่ย
ตัด ตัดยามเว้นมาได้
ตอนเนี้ย
ตัดยามเว้นมาได้ฮ้อนมาครับเนี่ยครับต้องตัดยามแลงห้าโมง เพิ่งตะเวนให้ห้าโมง ห้าโมงก็ยังแดดบักคักเลยครับเดี๋ยวตอนนี้ฮ้อนบักคักเลย นี่ครับ ผู้หนึ่งตัด
ผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่งแบกผู้หนึ่งกวาดก็สิได้ไว้ครับมาซอยกันทั้งสี่ครับทุกมื้อ ครับน้องกา มาทุกมือปะ
ทุกเมื่อ
งานบ่
แม่น
งานบ่เนาะแม่นบ่
หมู่วัดหมู่วัดคือบ่ได้มาวะ
มาบ่วัน มาทุกมือครับ นี่ล่ะ ไม่ได้ไปโรงเรียนนั่นโควิด นี่แหละครับ มาตั้งหยามกันทุกมือ กับมือกล่อง
หืม
<laughs> มือกล่องนี่ไม่เห็นหยังน้ำมูดหรอกครับหัวทางหัวลอยอย่างเดียวท้ายเราหัวหัวนี่ละ
อ่ะอ่ะ อ่ะ ความอยากใส่รถอยู่เลยนะ
ฮะ
ความอยากใส่รถอยู่เลยนะ
บอลนั่นมาใส่ไหมน้องกา แล้วเบียกมาใส่มัน
เย้ยองหยาย่ายางยาง บักฮางยองหยา
นี่ครับทำไมสินะครับมีเมียตัดหญ้าเป็น <laughs> เมียตัดหญ้าเป็นทำไมสิครับ เมื่อกี้ตัดเองเดี๋ยวนี้เมียตัดให้ มันก็ได้ไว้ครับ ผมมาเป็นผู้นี่แหละครับน้องกา
กวาดนี่กวาด
หอบ ผู้หอบ หญ้าต่อสองกำลังงามมาพี่ไป ตัดมือละหลายเติบเลยครับมือละรถ มือละรถสองรถสองรถเนี่ย
ยังมือสองรถหนึ่งยังมาลังรถหนึ่ง มาตัดอีกกับเมีย
งานครับ ไปหอบ
เนาะ
ไอ้นี่แม่ลูก
เออเอามาอันนั้น
เอา
เบิ่งกวดกวดคนจะมีเอาเล็กๆก็มากวด เอามา
นี่ครับตัดแล้วแล้วครับ ทางคุณแล้วเราว่าหันได้ทำนี่แหละเห็นรถอยู่ว่าหัน ตัดหญ้าหลายอยู่ครับมันหญ้าห้างมัน หญ้าห้างเออ หญ้าห้างมันได้ได้หน่อย หญ้าต่อสองเลย
บ่ได้ค่าแรงนะผู้ใด โอเอ
เออแม่บอกสั่งเขามาเนาะ
เหมือนปะ
ไปไป บ่อยากนะ ขี้ข้านเจ็บ
นี่แหละครับยามฝนลำบากนี่แหละเลี้ยงมา เมื่อคืน
อ้อย
ถ้าฝนตกซอกก็เจียว
เมื่อคืนยามแรงครับปล่อย นี่ครับ
ไปออกไหมนะ
ปล่อยเลยสำบาย มื้อนี้เอาซ้ำเนียงครับรถหนึ่งอื่นเสาต้องตัดอีก
พี่เอารีบวะ
ไปไล่เงาไหมน้องจ๊ะ
เออ
อันนี้เขาอีเตี้ย
หยุดได้ดิ
เขาอีเตี้ยอีเตี้ยเราแตกเพิ่นว่า มันสิแตกว่าปีเนี่ย
หืมบ้าเสียงเขาพูด เสียงเขาพูดว่า
ผู้ให้ตดก่อ
พี่ว่า
เสียงเขาพูดว่า หามาไปทั่วหลาย
นี่ว่าตัวละ
ผู้ให้ตดน้องกะ
นี่ว่า
ใส่ใส่ใส่
หืม
นี่ว่าตัด
มาไปทัวเนาะ
อีหลี
ตดเดี๋ยวมาผู้อื่น
เดี๋ยว
มามาไหมใคร ไม่แล้วแล้วนี่
ไม่ได้ยินรู้มันนี่มัน
โอ้หมอนี่คือโอเอแท้เนาะ สิได้ค่าแรงบ่ล่ะ เอาไป
มือละสองรถอยู่ครับ
เอ้ยน้ำ
ห้าลังห้าลังมือก็ตัด ตัดน้ำแรงสองรถทัน
ฮาลังหมุกเจียว
ห้าลังมือก็ตัดน้ำเสาน้ำครับเมื่อย เมื่อทำนี่แหละแดดร้อน
มันก็แบกแกนบ่เนี่ย
หมอไม่ไหวหรอก
บัวบ่ยัน แบกลมเอฟลงสิเลย อยากเอ้ย
แล้วพอ
ยัง
คุณพ่อแบก
นี่ว่าจะมีอะไรนั่นว่าอัน
นะ
อยู่น้ำน้ำที่โต
เบิด ปาก
สัตว์ดื้อเลย
ไม่ต้องแบกง่ายครับมันเมื่อย ปล่อยเฮ็ดไปเรื่อย รอบสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับแล้วแล้วครับ มื้อนี้รถอยู่หนึ่งครับเมาหลายแล้วครับหญ้าอึด เห็นมันกินเพราะ มันอยู่ได้ไปก่อนเอาเฟียงงามยามมือแรงอึดแล้วครับบ่มีหม่องสิไปเอาแล้วครับตัด
พออิ่ม เอามาหาด
คู่นี้ครับคู่นี้เป็นนี่ครับ ได้ทำเหนียวหยามทางครับ
มือตัดเอาคุยดิ
สงสัยมืออื่นคู่นี้นะครับ บัดนี้ก็สิได้ยู่หญ้าลงไปตัวบัดนี้เนาะเอ้า
งาน
น้องน้ำเรา
ดูบักเล่นนำ
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพาเด็กหน่อยมา ตัดหญ้าครับ หาทุกมือแล้วครับ ตัดทุกมือ
เจอสิว่ามีหมองตัดหรอ
จนถึงมีหม่องตัดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งท่านผู้ชมเบิ่งเลยถ่ายเบิ่งครับมื้อนี้ ทุกเที่ยถ่ายแต่คลิปกินคลิปหยังไปจังซี่เนาะ
คลิปกิน
บ่ได้
คลิปเห็ด
ถ่าย คลิปแบบนี้จังซี่ครับเลยลองถ่ายเบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่ๆเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกาเฮ็ดคลิปต่อไปครับ งั้นว่าน้องกา
งาน
จังสี่นะครับกด นี่
กด เอฟ ซี แล้วครับอย่าลืมนะครับ
กดติดตามน้ำครับ
งานครับ
เป็นน้ำใจให้น้องกา
กดกระดิ่งติ๊งติ๊งพร้อม
กับไพ่หน่อยเฮ็ดคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวนี้ผู้ติดตามจากคนเหรอ
บ่รู้บ่ได้เบิ่งบ่ค่อยได้เบิ่ง
สองร้อยกว่าคนเหรอครับ เฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆอยู่
สองร้อยเก้าสิบหรอกสิ
สองสามมื้อลงเทื่อหนึ่งมัน บ่มีเวลาถ่าย นี่ก็สิพยายามลงทุกมื้อแหละครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องน้องกาบ้านนาครับ กดเข้าไปเลยครับช่องน้องกาบ้านนา เฮ็ดคลิป ให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ถ่ายคลิปคลิปนี่ก็สิถ่ายเป็นแนว อีสานบ้านเฮาครับเรื่อยๆ คลิปกินกับถ่ายลงแนะนำแน่อยู่
คลิปเฮ็ดกะถ่ายลงอยู่
ครับ จักสิเน้นเอาแนวใดครับถ่าย
ถ่ายเบิดทุกแนวนะ
<laughs> ถ่ายเหมือนทุกแนวลองไปลองเบิ่งจักว่าสิ จักว่าสิเอาแนวใด จังสิมีผู้มักผู้ติดตามนะครับ
แกงบักแฟงนี่แหละ
ก็เลย
<coughs>
ท่านได้ฮู้จุดเจ้าของ
มาเฮ็ดจั่งใดนะ
ก็ แม่นครับก็เลยต้องเขาต้อง นี่แหละครับถ่ายไป คลิปกินเพิ่นก็เฮ็ดหลายแล้วเฮา มันกล้ากินบ่กินกับกินเก่งบ่
เก่ง
โอ้ติ
คือบักแกงบักนั่นนะบักบ้านโศกนะเออบักบ้านโน้นน่ะนะ
ครับอย่าลืม
เอาขี้หลังวัวเลย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับครับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ ไปครับ
บ๊ายบาย
บาย
ไปครับพอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ